ครับ วันนี้เรามา เขื่อนรัชโลธรกันครับ หาดรัชโลธรนะครับอำเภอเกาะจันทร์นะครับจังหวัด อะไรนะชลบุรีใช่ไหม
น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้
ลืมชื่อจังหวัด อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับที่นี่ครับบรรยากาศสวยงามอันนี้เรากำลังตั้งแคมป์กันอยู่แล้วก็ สมาชิกก็ลงมากันหลายคนนะครับนะ นี่ฮะ น่าจะมาสัก10 ร่ม นะครับเราจะมาบินร่มแต่ว่าฝนมา เต็มเลยฝั่งนู้น
ลงเม็ดอีกแล้วเนี่ยพี่นุ
ฝนลงเม็ดครับแต่เราไม่ต้องมีร่มนะเรามีเหล้ามา กินเหล้าแทน
<laughs>
โอเค
เดี๋ยวอีกทีก็ถ่ายวงเล่าเรามาบินไม่ได้แล้วต้องตั้งวงกินเหล้า
นี่บรรยากาศ นี่ฮะ นี่ครับทีมงานเรา
พี่นุ้นอนนี่ใช่ไหมครับ
ครับนอนนี่ครับนอนนี่
อย่าบอกนะว่าไลฟ์สดไปมาโป่ง
อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดครับอันนี้เป็นคลิปครับเป็นคลิป
อ๋อ
<laughs> นี่ฮะนักบินเราอนาคตเรานักบินใหม่ก็จะมีอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงครับอีกคนนึงครับ
นี่ฮะเอ็กงานสร้างเรานี่ฮะ
อนาคตนักบินใหม่
นักบินใหม่ ส่วนนักบินค่อนข้างที่จะ เก่าใหม่แล้วกลางเก่ากลางใหม่ก็คือนักบินต้อมนะครับ
ต้อมสายเขียวครับ
ต้อมสายเขียวนี่ฮะ วันนี้เราอุตส่าห์มาที่จะมาบินเนาะแต่วันนี้ฝนก็มาอีกเต็มเลย
เสียดายนิดนึงฝน
ครับนี่ฮะ
ยังไม่ขาดช่วงเลยครับ
ครับ มันต้องรออีกสักพักนึงอ่ะหรือพรุ่งนี้เช้าเราได้บินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
โอ้แต่อากาศแบบนี้รอบที่แล้วหมอกเพียบเลยนะพี่อากาศแบบนี้รอบที่แล้วที่ผมมาหมอกแบบเป็นคลื่นมาเลยอ่ะ
ฮะเหรอ เต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสียดายมากวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้เช้าฝนไม่ตกนะผมว่าโอเคเลยหมอกมีแน่นอน
ก็ผมขึ้นจากมุมนู้นเนาะ
ครับ
บินอยู่ดีๆไปโผล่นู่นน่ะเลยเขาไปนู่นน่ะ
ครับแล้วมีตรงนี้เขามี
ลงมาปุ๊บอ้าว
ที่ห้ามบินอะไรตรงไหนไหมครับพี่
ก็มีตรงภูเขาด้านหลังเราครับเป็น
ครับ
เจ้าแม่เขานางนม
อ๋อเจ้าแม่เขานางนม
อยู่ บนเขาเลยอยู่บนยอดเขาเลยครับ
อ๋อเราห้ามข้ามไปเนาะ
ใช่ครับก็บินอ้อมๆเอา
เอ๊ะแล้วมันจะมีค่ายทหารอยู่นะแถวๆนี้ฝั่งนู้นหรือเปล่า
โอ้ไกลครับ
แถวๆไอ้สนามบินเกาะจันทร์ไอ้ของพี่หนุ่มอะไกลเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไกลไกลอยู่ครับ ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
ครับนี่ ครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนหลังจากที่ฝนลงกระหน่ำมาแล้วเมื่อกี้นะครับที่หาดรัชโลธร ตอนนี้ ฟ้าลงแล้วฟ้าเปิดแล้ว นี่ฮะ ความโล่งของ เขื่อน มีสนามหญ้ามี อะไรกว้างๆมากนะครับพวกเราก็ตั้งแคมป์กันตรงนี้นะคืนนี้ ไม่รู้จะได้บินหรือเปล่าไม่ได้บินก็กินเหล้ากันนะครับนี่บรรยากาศ ครับ อ้าวมีถังแก๊สด้วยนี่ใช่ไหม
เอาผัดอะไรเนี่ย
อันนี้นี่เชฟคาราบาว
เอาผัดอะไรกินดี
นั่นเชฟน้องครับ อันนี้อันนั้นแนะนำตัวหน่อยครับพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์สวัสดีครับพี่
รถบังอยู่เลย
อันนั้นป๋างัดครับ ไม่ได้เจอมาประมาณหลายปีแล้วมั้ง3 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ตั้งแต่โควิด
ตั้งแต่โควิด 3 4 4ปี
3 ปีกับ 16 วันกับอีก
ครับ
2 ชั่วโมง
อันนี้เอ็กงานสร้างเรานักบินใหม่ จะบินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> นี่ฮะเอกการสร้าง
เอกสร้างงานช่วง
อันนั้น
สร้าง
คุณต้อมก็ต้อมอันนี้เป็นนักบินเก่ากลางใหม่ บินมา
บินได้
บินมา
5 เดือน
บินแล้วประมาณ10 ปี
บินได้5 เดือน
5 เดือนเหรอครับอ๋อนี่ฮะ
ต้องจุดบุหรี่
ไม่ธรรมดาได้ข่าวว่าฝีมือดีเนี่ยครับตอนนี้เนาะ
มันไล่ไหม
สปอตเราไม่มาสปอตเราเนาะ
ไอ้ป๊อตไปก่อนพี่ไปก่อน
เอ๊ะ
พี่ไปก่อนแล้วก็ไอ้ป๊อตแล้วก็ผม
อะไร นี่ฮะ
วันบุหรี่มันจะไล่ได้ไหม
กูทุยบินไปแล้วครับ เปิดสนามเลยฟ้าหลังฝน อันนี้เฮียชัยครับลมอาจารย์นะครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้นี่ไปเจอกันมาหลายปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ครับที่นี่ไม่เคยมาบินเลย
นี่ฮะเอารถคู่ใจมาแล้ว MG สปอร์ตคู่ใจมาแล้วสีแดงเลยวันนี้มาเยี่ยมถึงสนามรัชโลธรนะหาดรัชโลธร สุดยอดจริงๆ
ลงมาครับมาเจอเพื่อน
ใช่ใช่ครับมาสนุกนะเฮียนะ
ไปก็มาเจอเพื่อนมาให้กำลังใจ
ครับ เพราะว่าปกติแกจะบินอะไรชุดนะ วันนี้ไม่ได้เอาเครื่องมาวันนี้ไม่ได้เครื่องอารมณ์มา
ครับครับ
วันหน้าต้องเจอหน่อยนะเฮียนะ
ไม่เคยมาเลยไม่มั่นใจไงครับว่ามันเป็นยังไงเต็นท์ก็ไม่เอามา
เอาแล้วดูสถานที่แล้วเป็นไงตอนนี้มั่นใจไหม
แจ๋วครับ
ใจเลยใช่ไหม
ใจเลยครับหาปลากินได้เลยเนี่ยเอามา หา ปลามากินเลยแถวนี้
นี่ฮะ โยนเลยชัยแล้วเบรกครับ
น่าเที่ยวน่าเที่ยวใช่ใช่น่าเที่ยวมากเลย
เป็นสถานที่กว้างขวางนะเฮียนะ
อากาศเป็นใจครับ
ครับ
คืนนี้ได้นอนเหมือนติดแอร์เนาะ
ใช่ใช่
นอนกลางเต็นท์ติดแอร์โอ้เพื่อนร่วมบินมากันเต็มเลย
ครับ เชฟต้อเชฟน้อง นี่แม่ครัวเราพ่อครัวเรา
แม่จะลงน้ำ
นี่
ใคร
พี่แพะนะครับกำลังเตรียมเครื่องอยู่เดี๋ยวขึ้น3 ล้อแล้วพี่แพะสุดยอดละ
หาผู้โดยสารก่อน
หาผู้โดยสาร นี่ฮะ ทีมงานเราทีมงานรถบินเรา นี่ อันนี้ <coughs> แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนครับแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนนี่ฮะ พาลูกๆมาด้วย นี่ <laughs> เนี่ยคุณฝนครับแฟนคุณเลิง นี่ครับ บ้านมาเลยนี่ครับพี่เกียรติครับพี่เกียรติไปเจอหน้าเจอตาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่มาเจอหน้าเจอตามานี่เตรียมเครื่องบินฮะ
ขึ้นยัง
โอ้ยไม่เอาแล้วครับวันนี้
เอาแล้วโอ้โห
นี่ฮะ ครับ ยังไม่ได้เจอกันมาโอ้รู้สึกเป็นปี2 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ได้ไปหาเลย
ใช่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 
เดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับนี่กำลังประกอบเครื่องของพี่เกียรติครับ รถบินวังวัวเรา
อ๋อมันเดือดด้วยครับ
อันนี้ครับนี่พี่โปเล็กครับ เครื่องบิน6ตก4นะเครื่องนี้
ยังไม่ติดครับ
ยังไม่ติด <laughs> ซ่อมอยู่นั่นแหละเครื่องไม่รู้เป็นไรหัวเทียนบอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นสรุปเป็นเครื่องอะไรพี่ พี่เล็ก เป็นอะไรตกลงเป็นอะไร
หัวเทียนเป็นไร
หัวเทียนเหรอ นี่ฮะ
ติดง่าย
ให้ช่างสำเริงเป็นคน
นักร้องครับ
นักร้องนำเราเนี่ย พอดีวันนี้เครื่องเสียงเราก็ไม่เอามานะวันนี้นะ ทีมงานเราร่มบินนะครับวันนี้เรามากันเยอะครับ พี่ๆน้องๆเฮียมาหมดครับนัดกันมา มีของพี่แพ้กำลังเติมน้ำมันโอ้โหนี่เอาบินกะว่าจะไปกรุงเทพเชียงใหม่เลยมั้งเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่บางหนวดครับ
20 ลิตร
สวัสดีครับพี่บาง
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เจอ
บินไหมพี่บางบินไหมเนี่ยวันนี้
โอ้เนี่ยนี่บริษัทผมนี่ไง
โอ้
โอ้จ้องเลย
นี่ไงจ้องแล้วนี่บริษัทจองคิวเลยใช่ไหมเนี่ย
คิวเลย
ว้าสุดยอดจริง
คนอื่นนะฮะคนนี้ขึ้น
จองคิวไว้เลยครับ
โอ้โห
เนี่ยสุดยอดเลย ดูนะพี่ศักดิ์กับเชฟนายอากาศดีครับอากาศดีฟ้าหลังฝนนะ เนี่ยนี่ก็ทีมงานแม่บ้านเราพ่อบ้านเรานี่เตรียมที่นอนเลยเอากะนอนตรงนี้เลยไหม ใช่ไหมครับเอาตรงนี้เลยใช่ไหม ห้องน้ำอยู่ใกล้นะครับข้างหลัง ตรงนี้เอง แกงขาวแว่นเราไปนู่นนะฮะ
ยัดแต่อย่างเดียวเลยเอาแต่ของดี ผมว่าผมจะปิดแบบเล็กๆเพราะว่าเวลาไปกับพวกเขาจะไปได้แล้วใหญ่ๆเน่าแน่เลย นี่เมียไม่อยาก
บรรยากาศดีมากครับที่นี่
อันนี้ใส่ข้างในปิดฝาท้ายได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยเนี่ยผมไปช่างนายเลย
ให้ใครทำ
ช่างนายเลย
แล้วช่างนายนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่แถวไหนยังไง เขาอยู่ที่ไหน
ช่างนายผมมาจากไหนวะ
ไม่ใช่เขาอยู่แถวไหน บ้านช่องเขาอยู่แถวไหน
ทีมงานเรากำลังเตรียมร่มเตรียมเครื่องกันอยู่นะ ฝั่งนู้นพี่ เกียรตินะครับ รถบินบางวัวแล้วก็ ฝั่งนี้พี่แพะนะครับ กับเรื่องอาทิตย์ ครับนะครับ นี่ฮะ แพ้กับพี่ศักดิ์นะครับคู่หูร่วมบิน บ่อกุ้งเรานะฮะกัน take off ครับ สวยงามสวยงาม เกียรติครับพี่เกียรติ นะครับ take off ครับพี่เกียรติมาแล้วสวยงาม ราชโลธรครับ
ตรงนั้นผมก็บินมาเยอะแล้วมากเหมือนกันนะสนามที่หนอง ไม่ใช่ ป่าสักดีกว่า
เป็นไงครับป่าสัก
ไม่เจอโอ้โหไม่เจอเป็น10 ปีอ่ะ ยังรอดอยู่เหรอ
เตียงปูก็จบ
ทีมงาน คืนนี้นะเราปาร์ตี้กันที่หาดชลธรนะฮะ นี่ทีมงาน
ผมซื้อมายังไม่ใช้เลย
เหรอ
ประเดิมเลยไม่ใช่ใช้เลย
เอาจานเราเลยจานเลย
เดี๋ยวหาหญ้าพื้นเรียบๆปูได้แล้วผมไม่มีเตียงหรอกใครว่า
กินโค้กอย่างเดียวจาน
ผมกระดกผ้าใบเตียงเลย ประกอบปุ๊บจะนอนบนเตียงก็มันจะไม่ติดกับพื้นไง
อ๋อ
นี่
นอนได้
เพียบเลยของกินเรา
เริ่มมืดแล้ว
อ่ะมันมืดตั้งนานแล้วพี่
เดี๋ยวไปหาจริง
นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าเช้านะครับวันอาทิตย์ที่ หาดรัชโลธรนะครับ นี่เราก็เตรียมตัวที่จะบินกันแล้ว แต่ว่าพอดีต้องดูสักพักหนึ่งให้สายๆนิดนึงครับพอดี ให้แขกๆที่นักท่องเที่ยวนะครับจะบินแล้วใช่ไหม ให้นักท่องเที่ยวก็ตื่นกันก่อนนะครับ เราเกรงใจนะฮะ นู่นแล้วเราจะได้กว่าจะได้บินก็ประมาณเที่ยงวันนะวันนี้ ให้นักท่องเที่ยวก็ตื่นกันก่อน นี่ฮะ บรรยากาศนะครับนี่ครับซุ้มเรา นี่ อากาศตอนเช้าดีมากครับวันนี้ที่เขื่อน รัชโลธรหรือหาดรัชโลธรครับ นู่นรถปีสำเริงอยู่นู่นครับรถบัส อะไรนี่แก๊งเราใหญ่มาก ใช้น้ำมันด้วยเหรอน้ำมันขาด
ในถัง
นี่ฮะคนเล่นว่าวทั้งคืนทั้งกลางวันเนี่ย นี่จะเล่นที่เสาอีกแล้วเนี่ย
ลูด
ฮะ
เรียกว่าลูดเสา
ลูดเสาอ่ะอาจารย์
ลูดเสา
นี่ชมหน้า ว่าวตัวไหนไม่รู้อ๋อนู่นว่าวปลาหมึกครับนู่น เมื่อกี้จับลงทอดกระทะแล้วเมื่อกี้ปลาหมึกตัวเนี้ย
ก็ทอดดิทอดใจก็มี
นี่ครับหน่วยงานเรา
เอากระเป๋ามาพี่ศักดิ์
นี่ฮะ มีรถจานกุ้งครับเนี่ยโอ้โหฟอร์ซ่า350อากาศดีมากตอนเช้าดีมากจริงๆครับ